คลิปนี้นะคะจะมาสอนตรวจสอบลิงก์แบบไม่คลิกให้ดู ใครๆก็ทำได้นะคะ อ่ะ ได้โจทย์มาอีกแล้ว โจทย์ก็คือว่ามีลูกค้าส่งลิงก์มาให้อีกแล้วนะคะ เขาคงจะได้รับมาจากใครสักคนหนึ่ง เขาก็บอกว่ารบกวนตรวจสอบลิงก์นี้ให้หน่อยค่ะ อ่ะ อันดับแรกที่เราเห็นคืออะไร ทุกคนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก่อนจุด colon เนี่ย ก่อนจุด 2 จุดเนี่ย ไม่มีตัว S ก็คือถ้าปลอดภัยนะคะ หลังตัว P ตัว P ตัวนี้นะที่เมาส์อยู่เนาะ เดี๋ยวก่อน pointer อ่ะ หลังตัว P ตัวนี้จะต้องมีคำว่า S ก็คือน่าจะย่อมาจากคำว่า security ก็คือปลอดภัย อ่ะ เราเห็นตรงนี้แล้วเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มันต้องไม่ปลอดภัย มันบอกว่ามี JavaScript to continue อะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรต่อไปสักอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะ ถ้าเราไม่คลิกแล้วเราทำไง เราก็ต้องเอาไปพิมพ์ใหม่ไงล่ะ ทีนี้เราก็เลยมาพิมพ์ให้ทุกคนดู เดี๋ยวนะ มันกดยังไงวะ เดี๋ยวมาพิมพ์ให้ดูค่ะ เราไม่ต้องคลิกลิงก์เมื่อกี้นะคะ เราก็พิมพ์ใหม่ให้เหมือนกับลิงก์เมื่อกี้เลย โดยเริ่มจากคำว่า www เนาะ แล้วก็จุด ตามด้วยข้อความที่เหมือนลิงก์เป๊ะเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ stop ก่อน เราจะต้องพิมพ์ในเขาเรียกว่า โหมด โหมดไม่ระบุตัวตนของตัว Browser เราก่อนนะคะ ต้องให้เป็นอย่างนี้ก่อน เพื่อป้องกันเราอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะคลิกลิงก์และ Enter นะ เอ้ย แก้ไขก่อนที่จะพิมพ์ข้อความตามลิงก์แล้ว Enter เมื่อพิมพ์ข้อความตามลิงก์แล้วยังไงต่อปุ๊บ มันก็จะพาเราไปสู่หน้าลิงก์นั้นๆ หน้าเว็บของลิงก์นั้นๆนะคะ เมื่อเห็นตรงนี้แล้วดูออกเลยว่ากิ๊กก๊อก ไม่จริงแน่นอนนะคะ คือสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกอะ ให้เราเอาข้อความคำว่า Scotia Bank เนี่ยไปหา แล้วก็จะเจอว่าอาจจะเป็นธนาคารชื่อดังหนึ่งแห่งหนึ่งในประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็ลองคลิกดู ดูปุ่มดีๆนะคะ ก็ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ เขาจะให้เราสมัคร เขาเรียกว่าอะไร สมัครใช้งานเพื่อเข้าสู่ระบบก่อน มาคลิกดูซิ ลองคลิกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ระวังนะ อย่าคลิกไปเรื่อย ลองก่อนคลิกให้ดูก่อน มาดูหน้าสู่ระบบเนี่ย มันจะมีเห็นคำว่าติดตั้งอะตรงนี้ระวังนะคะ ทุกคนอย่าคลิก อะไรที่เป็นติดตั้งอะพยายามอย่าคลิกเยอะเนาะ ดูก็พอ เห็นตรงนี้แล้วรู้แล้วว่ามันเป็นแอปที่ไม่ปลอดภัย มันเป็นแก้ไขไม่ใช่แอปนะคะ เป็นลิงก์ที่ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ควรที่จะไปทำกิจกรรมใดๆต่อใน ลิงก์นี้แล้วนะคะ ทำได้เองเลย